ค่ะนะคะ วันนี้วันเกิดคุณพ่อทัตชัยนะคะ ขอให้คุณพ่อมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะคะ มั่งมีสีสุขนะคะนะคะ ขอให้คุณพ่อมีโชคก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะนะคะ คุณพ่อจ๋านะคะ
ถ้าเราหรือเปล่าเนาะองุ่นจากอินเดีย
นี่นะคะ <laughs>
มา
มอบหมด
เอ้ ย
หมดเลยนะคะ
อ่ะทุกตัว
เก่งจัง
ยังไม่หายเลยพ่อเอ้ยนานเลย
เดี๋ยวก็หายแล้วครับเดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวสาธุเพียงเพียงเพียง หายตกมาเร็วๆนะครับอ่ะ
<laughs>
ตัวอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้ไอ้นี่
ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหุ่นมา
องุ่นเขาชอบกินองุ่นเหรอ
<laughs>
กินทีเดียวเลยคุณแม่
งบ
มาบเลยคุณแม่
เออเหรอ
เออ
โอ้ยชอบองุ่นเหรอโอ้ไม่ไม่กินไม่กิน
ไม่กินเลยไม่กินอ้อยเลย
กินเหรออ้อยเลย
เห็นองุ่นนะคะ
กินก่อนลูกกินก่อน
เห็นองุ่น
ค่อยๆเคี้ยวลูกค่อยๆ
ไม่กินอ้อย
เห็นองุ่น <laughs> เห็นองุ่นชอบกินองุ่น
ชอบองุ่นชอบองุ่นกินอ้อยเลยกินอ้อย
อ่านวางไว้เลยแบบนี้
เลยนะคะ
วางอ้อยเลย
วางอ้อยไว้เลยนะคะ
โอ้วางก่อนวางก่อน
เออ อร่อยอร่อยอ๋อจะเอาไหนตัวไหนกัน
เอาเอาอ้อยก่อนครับผม
เอาอ้อยก่อ
ครับผม
น
กล้วยกล้วยเหมือนกันถ้าให้ก็ไม่เอาต้องแบบ
ก็กินทีละอย่าง
กินทีละอย่างครับผม
เดี๋ยวมาให้ตัวเครื่องอื่น
เอาเนาะ
วันนี้เขาอารมณ์ดีใช่ไหมเนี่ย
เก็บเก็บ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
อ๋อกินไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอยู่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 
เขากี่ปีแล้วนะเนี่ย
แต่ว่า ไม่ค่อยมีเห็นภาพเท่าไหร่แล้วนะครับแห้งไปเยอะนะ
แห้งแห้งแต่ตรงนี้ครับผมคุณพ่อ แต่ข้างล่าง
อ๋อข้างล่างยัง
ข้างล่างครับ
ยังยังเยอะอีกเหรอ
ข้างล่าง ไหลไหลเลยคุณพ่อ้
โอ ตายอ่ะ
เอาคุณพ่อเย็นนี่ถ่ายรูปได้ ได้เลย
ค่ะนะคะ
นี่ เอาลอง
นี่นะคะ วันเกิดคุณพ่อนะคะนะคะ
เยอะเยอะ
ขอให้การงานการเงินคุณพ่อเจริญรุ่งเรืองนะคะ
เอาลองนี่
ค่ะนะคะ มาเลี้ยงถึงที่เลยนะคะ วันเกิดคุณพ่อทัตชัยนะคะ ก็มายี
เอาลอง
หายไวนะลูกนะ หายไวนะครับ โอ้โห
ทำไมเราต้องดาว
กินก่อนไปเอาอีกโอ้เนาะ
โอ้ยเขารอเอา
รอรอรอจนหมดครับ
รอเอาจนหมดค่ะคุณพ่อ
โอเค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 
รอจนหมดเลย
<chuckles>
เอาอีกแล้วเนี่ย
โอเคโอเคบิ๊กท
เด็กมันูนี่ก็ลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนานกันเมื่อหลักไปสัตว์ว่ามันนี่ก็ลุกมาหน่อย
<chuckles> อย่างนี้แหละค่ะเขาแบบ
เด็กกันนะมา
ยังเหลืออีกสองชิ้นนี่ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
อ๋อเขาจะกินของเขา
ถ้าเขา
อ๋อนี่เขาตักทีเดียว
หมดอย่างนี้เขาจะหันหลังเลยนะคะ
ทีเดียวคำเดียวจบ
ครับ
อ่ะคำเดียวจบอ่า
เขาจะอายเหรอ
เอาเลยฮะ
อ่ะเอาลูกอ่ะเอ้
วิ่ง
ย
ยืนข้างๆเลยพ่อยืน
เอาครับครับ
ครับผม
แต่ว่าเอาหุ่นไม่ชอบ
เอา
ไม่ชอบมึง